told your friend you're not okay and tell me what's wrong and why you never said you felt that way i guess you're trying to stay strong and fake a smile until i look away but i've known you too long it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away Yeah, สวัสดีค่ะพบกับช่องเยแมวพาทำอีกแล้วนะคะวันนี้เยแมวก็จะพาเพื่อนๆไปดูสถานการณ์น้ำนะคะว่าตอนนี้น้ำเป็นยังไงบ้างบริเวณถนนสายสิงห์บุรีอ่างทองสายเก่านะคะไปค่ะค่ะนี่ก็จะเป็นถนนสายอ่างทองสิงห์บุรีสายเก่านะคะน้ำได้เบาลงแล้วนะคะจากที่ไหลแรงและสูงมากนะคะ เหตุเพราะว่าน้ําในแม่น้ําเจ้าพยานะคะลดระดับลงนะคะก็ทําให้น้ำที่อยู่บนถนนเส้นนี้นะคะเบาลงตามไปด้วยนะคะเพราะว่าน้ําล้นมาไม่มากนะคะก็ทําให้บาก้ามถนนน้อยลงนะคะบางช่วงแทบจะแห้งเลยนะคะเพื่อนๆแต่ว่าสองฝั่งข้างทางนะคะ ประชาชนก็ยังเข้าบ้านเรือนไม่ได้นะคะเพราะว่าน้ำยังท่วมสูงอยู่นะคะจะแห้งก็เฉพาะบนถนนนะคะเพื่อน oh, แต่บริเวณวัดประสาทนะคะน้ําก็ยังท่วมขังอยู่นะคะน้ํายังสูงนะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆน้นํายังท่วมอยู่เลยค่ะท่วมเยอะนะคะยังไม่แห้งนะคะเพื่อนๆค่ะแต่ที่หนักตอนนี้นะคะน่าจะเป็นหมู่สองของพะงามนะคะน้ำได้แตกบริเวณ วัดทุ่งนะคะได้ทะลักท่วมบ้านเรือนประชาชนนะคะเป็นวงกว้างนะคะเพื่อนๆทำให้ประชาชนได้อบพยพขึ้นมาอยู่สองฝั่งสองข้างถนนนะคะ <S <S เห็นไหมคะเพื่อนๆสร้างความเดือดร้อนนะคะเพราะว่าเพียงแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะน้ำได้ท่วมสูงมากนะคะท่วมแบบะกระทันหันนะคะพี่น้องขนของแทบกันไม่ทันนะคะเพื่อน Strong and why you never said you felt that way. Guess you try to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long. It hurts to watch your blue eyes fade to gray. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe <laughs> you'll get sick of being the <laughs> Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I could feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain of brings. You don't ever wanna give me wings. ค่ะ you know หลังจากที่น้ำแตกที่วัดทุ่งนะคะน้ำได้ท่วมเป็นวงกว้างมากนะคะทำให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนมากนะคะต้องอบพยพมาอยู่สองฝั่งข้างทางเป็นระยะยาวเลยนะคะนี่ก็จะเป็นสุดเขตนะคะที่ ประชาชนชาวบ้านได้ช่วยกันกั้นไว้นะคะไม่ให้ข้ามไปบริเวณอ่างทองบริเวณชายโยนะคะช่วยกันกัน้นแล้วก็ช่วยกันดูนะคะคอยตรวจสอบอยู่ตลอดเวลาไม่ให้น้ําข้ามไปนะคะเพื่อนๆน,นี่ก็จะเป็นสถานการณ์ล่าสุดนะคะที่น้ําแตกทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนนะคะหมู่2ตำบลพาง,งามจังหวัดสิงห์บุรีนะคะท่วมเป็นวงกว้างสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนประชาชนมากมายนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องเยแมวพาทำด้วยนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะขอให้พักคุ้มครองค่ะ i wish i wasn't struck by cupid i wish when i first saw you i knew this when i'm with you i feel so useless i feel diluted my heart's been wounded silhouettes of you are like a time never really noticed what you want with you i don't ever feel calm i can feel the sweat inside my palm play with me like cats and a string you don't understand the pain it brings